ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำนักงานทนายความของเราจะออกให้ คุณจะได้พักห้อง President Suite ตั๋วเครื่องบินไปกลับชั้น First Class และที่สำคัญเขามีมรดกเหลือไว้ให้คุณก้อนหนึ่ง
บองตรมมองใหม่เนียงมาถึงมองไปสุดอะไรเสน่หา มองฮักแต่เนียงมองคู่เคียงกันดา
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของวงการหนังกลางแปลงไทยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ทีมงานเปียวซาวด์ภาพยนตร์นะครับ ก็ได้ออกฉายแล้วนะครับ พร้อมกันสี่หน่วยนะครับ เป็นงานแก้บนที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตั้งแต่ช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดระลอกนี้นะครับ ทางหน่วยหนังกลางแปลง หลายๆหน่วยนะครับ ก็ยังไม่ได้ออกงานกัน ก็มีนะครับ แต่วันนี้นะครับทางช่องเราก็ได้ ไปเจอทางเปียวซาวด์ภาพยนตร์นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ออกงานทีเดียวพร้อมกันสี่หน่วยเลยนะครับ ซึ่งภาพประกอบวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของหน่วยเปียวซาวด์ภาพยนตร์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ทางช่องเราได้นำมาจัดทำเป็นเรื่องราวแล้วก็อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของเปียวซาวด์ภาพยนตร์ กันด้วยนะครับ เป็นแฟน เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ มีงานมีการทางพิธีกรรมศาสนาต่างๆนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับ ก็แนะนำกันเลยนะครับเปียวซาวด์ภาพยนตร์นะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อของเปียวซาวนั้นนะครับ ทางช่องเราก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้กันเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับ สำหรับทีมงานเปียวซาวด์ภาพยนตร์นะครับ นับว่าเป็นหน่วยหนังหน่วยแรกๆนะครับ ในตอนนี้นะครับที่มีการออกหน่วยฉายพร้อมกันสี่หน่วยนะครับ หลังจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เริ่ม มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ ก็ นับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ ของชาววงการหนังกลางแปลงของเรานะครับ จะได้มีงานมีการออกมา ให้ความบันเทิงชาวบ้านของเรากันนะครับ สำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ อยากจะ ติดต่อหนังนะครับ เปียวซาวก็แนะนำกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของวงการหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ